สวัสดีครับ อยู่กับผมจัยมันรักรถไถซิ่งนะครับเพื่อนๆก็ มาดูไอ้อ้วนโลกับอาจารย์ต๋องนะครับ แอบมาปั่นนาอยู่นี่เองครับ ก็วันนี้ผมก็ไป ฆ่าหญ้า นาข้าวนะครับ ก็เลยส่งให้ไอ้อ้วนกับอาจารย์ต๋องมาปั่นนะครับ วันนี้ก็เนื้อที่ก็ 12 ไร่นะครับ 12 ไร่นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ อีก3 ไร่ 4 ไร่ก็น่าจะเสร็จนะครับ ปั่นจากนู่นมาเลยนะครับอ้อมมาเลยนะครับ 12 ไร่นะครับ เดี๋ยวไปดูจอหมุนอาจารย์ต๋องครับว่าเชื่อมมาจะอยู่ไหมครับ ถ้าไม่อยู่นี่สงสัยจะต้องเปลี่ยน โครงจอหมุนแน่นอนครับ โอ้ไถแล้วปั่นนี่ค่อนข้างจะปั่นง่ายอยู่นะครับ ก็ไถปั่นก็แบบนี้ก็ตกไร่ละ900นะครับ ไร่ละ900 บาทนะครับ ไถปั่นแบบนี้นะครับ M70 วันนี้น้ำมันหมดไปประมาณ5 ลิตรเหมือนเดิมนะครับ5 ลิตรประมาณ20กว่าๆแล้วก็ประมาณ วันนี้ก็1,100นะครับ แต่น้ำมันแพงนะครับลิตร30.17นะครับวันนี้ก็ กินไปประมาณ1,200นะครับวันนี้ครับ มาแต่เช้านะครับ M60 นี่ไอ้อ้วนนี่มาตามหาอาจารย์ต๋องนี่ตอนบ่ายนะครับ M60 นี่เติมมา500 บาทนะครับ จะดูจะจบงานไหมนะครับเหลือประมาณอีก3 ไร่นะครับเหลือประมาณ3 ไร่ครับ วานเหรอ วานแห้งเหรอ วานแห้งเหรอ พอหลับเดียวกะ โอ้ที่เชื่อมมาก็ อยู่เหมือนกันครับ ถ้าไม่อยู่นี่ต้องเปลี่ยนฐานตัวนี้นะครับฐานตรงพื้นนะครับพื้นจะหมุนนะครับ ต้องเปลี่ยนเหล็กหนาอีกนิดนึงนะครับประมาณ2 มิลนะครับ3 มิลก็น่าจะเกินนะครับน้ำหนักนะครับเวลาดินติดยกไม่ขึ้นนะครับ โอ้แดดจ้าแล้ววันนี้ ตอนนี้เวลาที่ผมมาหา อาจารย์ต๋องกับไอ้อ้วนและโลก็ประมาณ4 โมงกว่านะครับเกือบ5 โมงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงกลางของเสียงนะครับ ข้างไหนเสียงเยอะเพราะกว่ากันนะเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ M60 หรือว่า M70 นะครับเสียงเพราะกว่ากันนะครับ เวลาโก้งมาได้ยกลอยๆ ไอ้อ้วนเวลาปั่นนานะครับจะติดตรงที่มุมเลี้ยวตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตรงที่เราปั่นรอบแรกแล้วรอบสองรอบสามนะครับ มันจะเอาลึกลง ทุกรอบเลยนะครับ <laughs> มันก็จะลึกประมาณนี้นะครับ ประมาณ30 เซนได้นะครับ30 เซนน่าจะได้นะครับ โอ้ <laughs> ไม่มียกเลยนะครับ ถ้าตามหลักขับรถนี่เวลาเราเลี้ยวมาตรงหัวงานนะครับคือว่าเราปั่นรอบแรกรอบสองแล้วนะครับ ก็ยกลอยๆได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องกดทุกรอบนะครับน้ำมันเยอะลงเยอะนะครับ ยิ่งแปลงกว้างนี่โอ้ กว่าจะเก็บหัวงานได้นะครับ ไม่รู้กี่รอบนะครับ ตอนนี้ M70 ก็ 3,300 กว่าชั่วโมงนะครับ เกือบ400 ชั่วโมงแล้วนะครับ 3,400 ชั่วโมงแล้วนะครับ รถ 3 ปีนะครับ ถ้าวันที่ 15 สิงหานี้ก็ 3 ปีพอดีนะครับ รถ M70 คันนี้นะครับ แต่ M60 นี่ จะเข้าปีที่ 11 แล้วนะครับ คันแรกคันสองนี่ห่างกันประมาณ 7 ปีนะครับ 7 ปี เดี๋ยวตอนเย็นก็เตรียม ใส่ผานนะครับ พรุ่งนี้ไปเก็บงานด้านนา 25,000 นะครับ ยังไม่ได้เก็บให้เขาเลยนะครับ เพราะว่าฝนตก บ่อยนะครับ อ้วน100 โลนี่งานดันนะครับ งานดันงานผ่านเจ็ดนี่เก็บเป็นนะครับ ตอนนี้นะครับ ติดที่ปั่นนานะครับ อาจจะไม่รู้หลักสูตรที่แท้จริงนะครับ มันก็เลย ดูจะช้าๆนะครับ เวลาปั่นนะครับ ดูครับตอนนี้ผมบอกแล้วนะครับ ความจริงถ้ารอบนี้นี่จะเลี้ยวขวานะครับ ตามหลักนี่ต้องเลี้ยวซ้ายครับ คือว่าเราติดซ้ายไปนะครับ แล้วก็ถอยตรงติดข้างคะน้านะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับ ทีนั้นก็เลี้ยวขวานะครับ เก็บซ้ายเลยนะครับ จะง่ายนะครับ ก็ประสบการณ์นะครับ 1 ปีนะครับไอ้อ้วน100 โลนะครับขับเองเลยนะครับ ก็ได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ